ล่าสุดคนไข้หิวข้าว
คนไข้อยู่โรงพยาบาล
ตอนแรกบอกว่า
หนีไปตั้งไหนอยู่แค่นี้เอง
เบื่อแล้วข้าวแกงน้ำแกงอยากซดน้ำข้าวต้ม
แล้วเถอะวันนี้แบบว่า
นี่ นางเป็นแบบว่าดารานะคะ
ไปไหนคะ หิวข้าว หมอไม่ให้ของ นี่เลยเช้านี้ เย่
พบคนไข้หนีออกจาก ห้องค่ะ เธอแบบว่าหิวของเซเว่นนะคะ น้องเพชร ได้ของแล้วค่ะ แต่นางยังไม่อิ่มค่ะนางไปต่อ ไปกันต่อ นี่หล่นลงมาแล้ว ได้แล้วค่ะ
หลังคลอดเจ็ดวัน